ตอนนี้ มันมีสิ่งที่อาจจะเป็นใจพอสมควรก็คือมีมวลอากาศเย็นจากจีนเริ่มแผ่ลงมาปกคลุม
ในขณะที่ตอนบนของประเทศไทยกำลังร้อนจัด
ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องเข้าไปที่ห้องพระแล้วก็สวดมนต์
ขอให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในแถบโซนภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่ค่ะ
น้องไบรท์ เอาให้เข้าไปดับไฟป่าที่เกิดขึ้นชะล้างมลพิษที่เป็นเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ขอสัก กี่วันดี หมายถึงไอ้ฝุ่นควันพิษเนี่ยเชียงใหม่เขาจับวันที่เท่าไหร่นะ
เชียงใหม่
หายไปไหนแล้วตะกี้
นี่นะคะเชียงใหม่เริ่มจัดตั้งแต่
เดี๋ยวขอดูสักนิดหนึ่ง อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม
ที่
ค้นเอกสารนิดหน่อยนะ อ่าเชียงใหม่ ไปไหนวะ อ้าวนี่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 
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่สี่ถึงยี่สิบเมษา
จัดแล้วตอนนี้ค่ะ
สวดมนต์กันยาวเลย เข้าห้องพระทุกวันเลย ใช่ไหมต้องไป
ค่ะ ป๋าเวณีปีใหม่เมืองเนี่ยค่ะสี่ถึงยี่สิบ
เออ
เมษายนนะคะ
เออ ขนาดเดียวกันลำปางมีงาน
สลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางก็จัดแล้วเช่นกันวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม เมษายนค่ะ
แล้วก็ยังมียกเป็นตัวอย่างอันนี้ตามกำหนดการของทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมกับกระทรวงการท่องเที่ยวต้องไป
ค่ะ
เก้าสิบสาม พิกัด
อืม
ห้า ภูมิภาค ทยอยจัดสงกรานต์ตลอดเดือนเมษายนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระจายรายได้สู่ชุมชน ทั้งนี้ทั้งนั้น นี่ยกเป็นตัวอย่าง กาญจนบุรีมีสงกรานต์มอญตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไป
วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนค่ะ
ที่สังขละบุรีที่นี่ก็สนุกนะสงกรานต์มอญ อยุธยามีสงกรานต์เล่นน้ำกับช้าง สิบสามถึงสิบห้า ตรงเทศกาลเป๊ะเลย
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันอันนี้ที่ บริเวณถนนศรีสันเพชรนะ ภาคใต้นครศรีธรรมราช
งานมหาสงกรานต์
แห่นางดานเมืองนคร
สิบสามถึงสิบหก เมษายนค่ะ
ที่
ที่สวนสาธารณะศรีธรรมาโศกราช
และยังมีกิจกรรมเมืองคอนร้อนจ้าน สิบสาม เมษายนที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราช ภูเก็ต
งานสงกรานต์โนแอล สองพันยี่สิบสี่ สงกรานต์ถนนดีบุกภูเก็ตวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ
นี่ไม่ได้นะท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยว ท่านสุดาวันน่ะ
ค่ะ
ท่านต้องประกาศแจ้งไปประสานไปด่วนเลยที่ภูเก็ตจัดวันเดียวได้ยังไง
อืม
ใช่ไหม ภาคใต้นครศรีธรรมราช ว่าไปแล้วใช่ไหมภูเก็ตว่าไปแล้ว ยกตัวอย่างอีสานสักนิดหนึ่งไหม
นครราชสีมาค่ะ ประเพณีสงกรานต์โคราช แห่พระคันธรราช
อืม
แห่ลอดประตูชุมพล วันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายนค่ะ
อืม
แล้วก็ที่โคราชเนี่ยจะมีงานเสริงสางสงกรานต์ศาสตร์สุขถนนเข้าคั่ว
นี่มันก็ตรงวันเป๊ะเลยนะ แล้วก็ยังมีอุดรอุดรสักนิดหนึ่งไหม
สิบสามถึงสิบห้าเมษา
อุดรงานศาสตร์น้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดร สิบสามถึงสิบหก
ค่ะ
รอบเมืองอุดรธานี ก็อยู่ในช่วงนั้นนะ
อืม
อันนี้จะตะวันออกเนี่ย
ตะวันออกนี่จะเลทหน่อยทีหลังหน่อยนะคะ ประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสน สิบหก สิบเจ็ด เมษาหาดบางแสน
แล้วก็มีศรีราชาใช่ไหม
ใช่ค่ะ สงกรานต์ศรีมหาราชาและประเพณีกองข้าว สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า เมษาเลยที่เกาะลอยศรีราชาชลบุรี
อ้าวท่านผู้ชม สาดน้ำไหมครับ สาดน้ำไหม ฮะ สงกรานต์ เชียงใหม่จัดงาน อันนี้ท่านผู้ชมท่านหนึ่งคุณวรพล เชียงใหม่จัดงานรดน้ำดำหัวสงกรานต์แจกน้ำเกลือล้างจมูก แหมหลงอ่านไป อ้าว แล้วยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย พระประแดงปิดท้าย
อืม
นี่
เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าภูเก็ตน้ำแล้ง
อาทางอันดามันแล้งกระบี่นี่หนักเลย
ค่ะ ค่ะ
กระบี่นี่หนักมาก ปลาปลามีปัญหานะ
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม มีตัวเลขการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวคาดการว่า สี่ถึงยี่สิบเก้า เมษายน ยี่สิบหก วันของเทศกาลเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์
จะทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศประมาณ สิบห้าจุดศูนย์สาม ล้านคนครั้ง
คาดการว่าจะส่งผลถึงรายได้ด้านการท่องเที่ยว
ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
โดยคาดนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยเดือนเมษาเนี่ย
ประมาณ สองล้านเก้าแสนแปดพันหกร้อย คน
ขยายตัวถ้าเทียบกับปีที่แล้วถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะสร้างรายได้ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทนะคะ
เฉพาะรายได้เนี่ยขยายตัว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ท่านผู้ชม ดูรายละเอียดที่น่าสนใจก็คือเนี่ย จะเป็นการทยอยจัดอย่างที่บอกไปใช่ไหม นี่เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง ทั่วประเทศเนี่ยจะสร้างรายได้มันก็พอๆกันนี่ใช่ไหมแสนสามหมื่นกว่าล้านขยายตัว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์